ในปัจจุบันเกมถือว่าเป็นสื่อที่สามารถเข้าถึงผู้เล่นได้หลากหลายช่วงวัย นอกจากสร้างความสนุกเกมยังสามารถเสริมสร้างทักษะให้แก่ผู้เล่นได้อีกด้วย เช่นเกมทำอาหารที่ให้ผู้เล่นได้จำลองการเป็นผู้ประกอบการ ในการขายของและเก็บเงินไปขยายธุรกิจตามเลเวลที่เกมกำหนดไว้ แต่เกมประเภทนี้ไม่สามารถเสริมสร้างทักษะการเป็นผู้ประกอบการได้อย่างแท้จริง เราจึงขอเสนอ Mini Entrepreneur เกมที่จะช่วยให้ผู้เล่นเข้าใจหลักการการเริ่มต้นธุรกิจ โดยการนำ Business Canvas มาประยุกต์ใช้ โดยตัวเกมจะมีด่านใหญ่ทั้งหมด 9 ด่าน ในแต่ละด่านจะอิงตาม Business Canvas 9 ช่อง เมื่อเริ่มเกมจะมีการอธิบายและสอนให้ผู้เล่นเข้าใจ ก่อนจะให้ผู้เล่นได้คิดแผนของตนเองเพื่อ Achieve Goal เมื่อผ่านครบทุกด่าน ผู้เล่นจะได้รับใบ Canvas ในเกม เพื่อใช้เป็นใบเปิดด่านพิเศษ ในการจัดตั้งโรงงานและธุรกิจของตนเอง โดยผู้เล่นจะต้องวางแผนการซื้อสินค้า จัดสต็อกสินค้า คำนวณกำไรต้นทุน จำลองการขายทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์ด้วยตนเอง หากสามารถทำกำไรได้เมื่อเล่นครบ 12 ด่านย่อย เปรียบเสมือนการทำธุรกิจ 1 ปี ผู้เล่นจึงจะสามารถสร้างธุรกิจใหม่ได้ โดยในเกมจะมีมินิธนาคารออมสิน ให้ผู้เล่นมาฝากถอนและกู้เงินไปใช้ในเกม ซึ่งข้อมูลทั้งหมดจะอิงตามจริง โดยมีพนักงานในเกมให้คำแนะนำเพื่อเป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจ และแนะนำบริการต่างๆของออมสินไปในตัว ในทุกๆการสร้าง Business Canvas 1 ใบ ผู้เล่นสามารถนำไปแลกรับสลากออมสินได้ 1 หน่วย มากไปกว่านั้น Mini Entrepreneur ยังทำการ collab กับแบรนด์ต่างๆ เพื่อทำการ Challenge League ในการให้ผู้เล่นได้แข่งขันกันสร้าง Business Canvas ตามโจทย์ของแต่ละแบรนด์ โดยโจทย์จะเปลี่ยนใหม่ทุกเดือน หากผู้เล่นคนใดได้รับเลือกจากแบรนด์ จะได้รับเงินรางวัล รวมถึง Gift Voucher จากแบรนด์นั้นๆ อีกด้วย Mini Entrepreneur X ธนาคารออมสิน ให้การทำธุรกิจเป็นเรื่องง่ายและทำได้จริง